สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับบ๊อบบี้นิโมวันนี้ก็จะมาเล่นกับ ตี้ใน clan นะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า
ปกติเราเอาอันนั้นเสบียงนั่นมาได้เกาะสองใช่ปะ
อืมอันนี้ก่อน
ใช่เอามาปุ๊บมันก็เล่นได้เลยอะไรประมาณนี้ อันนี้เกาะหนึ่งโดนยิงแป๊บเดียวก็ร่วงแล้ว2
อันนี้ก่อนหนึ่งแล้ว ก็ตาม
เม็ดร่วงอ่ะ
ใช่มันไม่อยู่ที่ทำใช่ไหม
อืม นั่นก็เอาปืนลง รับปืนให้แรง อยากจะเอาเกาะออกแล้วเนี่ยอันนี้แม่งปืนก็แรงอยู่ละ จะเอาเกาะออกอีก เกมเอ้ย
วงแฟร์ วงแฟร์นี่แหละ
ทำไมเกมไม่สมดุลเลย
เอา
เห็นไหม เกาะไม่มีเห็นไหมมันก็ล่วงง่ายเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็ร่วงแล้ว
เอา มันซ้ำแม่เช็ค
ที่ไปเอาปืนนั่นยิงมันเป็นไงโคตรหลอน เอาลูกซองยิงมัน ดาวดาวดาว
กี่ตัวเนี่ย ตัวที่บอก
ยังมันยังดาวอยู่
อยู่ตรงไหน
กำลังจะดีดไปอันนั้น ดีดไปแล้ววะเฮ้ยเท้า
เช้าขึ้นเหรอไม่ใช่นะโดนยิงข้างบน
เจ็บหนัก ลงไป80
เดี๋ยวเจ๊กเปิดราบรื่นแล้วเจ๊กเรามองไม่เห็นไหมหลังหินบอก
ตรงหินตรงหินตรงหิน มา
เห็นบนใช่ไหม
พี่เอาเอง ใช่หินนี่แหละหินบนนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะมันบ่เห็นอ่ะ ฆ่ามัน
ลอง
ฆ่ามันให้กินเลย
มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงมาจากไหน
Double kill.
สู้ๆมี ถูกว่า
นี่ไว้
หลัง โอ้ ไอ้ตู้ไอ้ตรงตู้ยิงดาวแล้ว โดนหลังไม่เอ๋ยชุบกันแล้ว
ตรงตู้ชุบเรียบร้อย
ชุบแล้วเฮ้ยสวย ระวังหัว สวย ระวังบนฟ้าด้วยนะดูบนฟ้าด้วย
นี่
ในตู้นะ
ตรงจุดเนี่ยตรงไหนวะ
ในตู้นะหน้าตู้นะ สวยนะ
เลยเดี๋ยวเจ๊กไปซื้อ
เฮ้ยมันเกิดมาหมดแล้วนะด้านบน ระวังไอ้วอ ชุบด้านนอกนี่ก็ได้
ร้อยที่มันขึ้นเตือน
ดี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 
เท้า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 ขึ้นปะ เจ็บมากป้าเข้าเลย
มันแนวตายยัง
อีกตัว อีกตัว อีกตัวไปบนบ้าน เยอะชิบหาย
มาจากไหนเนี่ยเยอะแยะ
เราถอยจากตรงนี้ไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องเอา
เอาให้สุด
ของเยอะเกินไม่กล้าหนีเลย ตั้งใจบอกพี่บายเท้าขึ้น เดี๋ยวปะ
มาเด้อมาเด้อ
ใจเย็นๆเดี๋ยวแค่กำลังเข้าไป
นี่ สามตัวเยอะ สามตัวนะเค้กระวังนะ
พี่วาพี่วาลา
ดาวดาว
ตะโต๊ะตามนะ
Dominating.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
สามตัวยังไงวะ
ก็เห็นมันสามตัวมันเห็น
มันคือเวิร์ดตีค่ะ
อ้าวก็มันสองตัวเนาะ ตอนแรกเห็นสามตัวแต่มันเห็นสองแต่มันเหลือสองตัว
เอา เอา
มันก็เลยตายเป็นสามตัวอ้าว
เอา
อะไรวะ
พาราเฟลพาราเฟลไฟพาราเฟลไฟ ปืนไฟปืนไฟมามาปืนไฟจ่อยวอลเร็ว เฮ้ยนอกหมอกมันยิงกันพี่บาย
มันไม่ค่อยล็อกเป้าอ่ะปืนนั่นอ่ะ
นอกหมอกนอกหมอก
ลาเฟลวารานอ่ะ
รู้เข้าอยู่นะที่ยิงแรงอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยเจ็บ
มันไม่ค่อยล็อกเป้าเท่าไหร่
อืม
สำหรับพี่นะไหนอะ น้องหมองไหนอะ
นอกหมอกข้างนอกคนละข้างหลังเราเนี่ย นู่นเหรอแถวนู้น
ไปตรงนั้น
ไกลเกินไม่ไปละ
ปล่อยให้มันเข้าวงก่อน เราก็ปล่อยยิงมันในวง
เรามาไปในวงก่อนไม่เคยถึงวงสักทีไม่ติดวง แต่ว่าแต่นี่น่าจะมีตัว
เพราะว่าหอนาฬิกาน่าจะเยอะนะดีกว่า
แน่นอน มันจะไปเยอะอยู่โรงงานของนาฬิกาแล้วก็เขต
มีแอร์ดรอปมีอะไรบ้างวะ AW หรือเปล่าเอ่ย อ้าวมันเกิดหมดแล้วนะ
ไป
HED HED
เราต้องหาที่เล่นแล้วล่ะวงแคบละ
ก็เล่นอย่างนั้นเล่นหอก็ได้
ดูในแบบดีดูในแบบดีเออ
ก็เล่นหอนาฬิกา
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
เออ
ในหอ
มาดิมาดิ
ยังอยู่ในหอ
เอ้ยหอนาฬิกามีตัว
เหลือ23
เอ้ยไอวอลเยอะแยะเลยกินกันอ่ะ
โอ้ย โอ้ยมันใส่กันนุ่มๆๆเลย
อืม
ขอแจมหน่อยได้ไหมลูกพี่
ระวังใจเด้อ เอา
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยวอเยอะจังวะ ขวางหูขวางตา สรุปคือต้องวิ่งไปเหรอ ไปนำไปนำ
โอ้ย กำลังง้างระเบิดเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ แดดมาเอาพี่อ่ะ จะตายสวย
สวยปะ
เค้กมันออกมาแล้วเค้กมันออกมาแล้วระวัง ไว้บอ
โอ้ยหัวเลยพี่บาย
สวยดาว ดาวแล้วดาวแล้ว สวยสวยหมดแล้วหมดแล้ว
ไปเร็วเร็วปะ
เอามาอีกแล้วมันมาซุบเพื่อนมันในตู้ ตู้นะระวังนะบนฟ้าด้วยนะยิงได้นะบนฟ้า
ไฟฟ้าก็มี
นี่มันโดดออกมา บนฟ้ายิงได้ มันไม่เค้ก
จะลงหลังคานะ
อุ้ยอืม หลังหลัง
ตู้โรงงานเลย
ไป
ชุบได้ไหม
โรงงาน
ต้องจุบ
เค้ก
มาแล้ว
มาตรงนี้
ไอตัวเกิดใหม่เมื่อกี้อยู่ไหน
นี่อยู่ด้านบน
บนไหนหลังคาเหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรม้าเรียนเยอะ
เฮ้ย ขาล่ม
โอ้ยจะตาย โคตรเจ็บ มันอยู่บ้านหลังนู่นน่ะ บ้านไหนเนี่ย
ไปด้วย
วิ่งลงโรงงานดีกว่าอย่างนี้
ซึ่งมี900ม้ากับตายเดี๋ยวเค้กลงไปคิดว่า
ไม่มีตัวลงมา
มามา
Rampage.
เท้าขึ้นนะ
เออ เออเยอะจัง
เข้าไปหาแล้วนะ
เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่ ตรงว่า ป้าชุบเลย เออก้นเหรียญขึ้นไปถึง900ก็ย้อน10คิว
โคตรเจ็บอ่ะตรงป้อม
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวจ้า ไป หามัน สวย
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย